ขนาดนี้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  ขนาดนี้ผมจะมารีวิววันนี้มาวิ่งงานวิ่งงานมาวิ่งงานไอ้เป็นเอ่อผู้รับเหมาขนาดนี้มาวิ่งงานนะไปพักผ่อนพักผ่อนหย่อนใจ นี่คือสวนสาธารณะมันกลับด้านมันกลับด้านมองเห็นป้ายมันขึ้นมันเขียนว่า สวนสาธารณะ พระพิจิตรเทศบาลเมืองพิจิตรนะผมเดี๋ยวมันรีวิวสวนสาธารณะให้ดูนะวันนี้นี่กว้างใหญ่เห็นไหม กว้างใหญ่ตรงนู้นตรงนู้นนี่เดินตรงนู้นมีที่เอออกกำลังกายอีกน้อยออกกำลังกายเราเดินไม่ไหวเดี๋ยวเดินแค่ตรงนี้พอเดินแค่นี้พอรีวิวหน่อยเนาะ วันนี้มันเมื่อยมันเมื่อยเมื่อยมันพักผ่อนหย่อนใจนี่ศาลานี่พักผ่อนหย่อนใจเห็นไหมศาลาผมมานอนประจำมานอนประจำงานไม่ค่อยทำงานไม่ค่อยทำผู้รับเหมานะผมบ้าน <laughs> อ่ะโอเคโอเคผมเดินมาข้างในมันเดินมาเดินมาข้างในแล้วมีทางไหมนี่มีทางเดินเนี่ยผมมานอนที่นี่ประจำนอนที่นี่ประจำผมมาทุกวันผมมาทุกวันนี่ มีทางเดินนู่นตรงนู้นก็เป็นพูดไปแล้วพูดไปแล้วบ้าแล้ว <laughs> วิ่งงานวิ่งงานผู้รับเหมาขนาดนี้มาทำงานจริงนะวันนี้ผู้รับเหมาขนาดนี้นะวันนี้มาวิ่งงานวิ่งงานหารายได้เสริมรายได้เสริมใช้มากใช้มากกว่าเอ เอใช้รายได้รายได้การใช้นี่จ่ายมากรายจ่ายมากกว่ารายได้นะแม่แม่ <laughs> ติดลบตลอดเซ็นเลาะเซ็นเลาะเซ็นทุกบ้านเซ็นทุกบ้านนี่ มีทางเดินนี่ฟุตบงฟุตบาทนี่นะนี่ทางเดินฟุตบาทเนี่ยนี่มันคือแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำน่านจังหวัดผมเองนั่นคือเอ ที่สนามแข่งเรือของอันดับหนึ่งของประเทศใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะผมสนามแข่งเรือเนี่ยวัดท่าหลวงอยู่ตรงนู้นริมฝั่งแม่น้ำน่านเพิ่งเพิ่งแข่งจบไปเพิ่งแข่งจบไปเพิ่งแข่งจบไปนุ่นมีเรือมาแล้วนุ่นน้ำกำลังมาเลยแดงเชียวเลยน้ำเนี่ยมันพักผ่อนหย่อนใจได้ทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมเสียงเรือมาแล้วนู่นแล้วเสียงเรือมาแล้วเนี่ยมันล่มมันร่มเย็นนะผมจะมาหน้าร้อนผมจะมาพักแถวนี้แถวนี้ เสียงเรือมาแล้วโอ้โหนู่นเรือ เรือมาแล้ว เรือมาแล้วไปก่อนแล้ว เรือเรือมาแล้วเรือมาแล้วเป็นเอมันเนี่ยพักผ่อนหย่อนใจกันสบายสบายไม่ต้องอะไรมันมากมายไม่ต้องไม่ต้องอะไรมันมากมายเนี่ยเห็นไหม ตรงนู้นน่ะมันเป็นที่ไอ้นั่นน่ะเป็นที่ออกกำลังกายเด็กน้อยน่ะแต่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วดินี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ <laughs> ไม่ใช่แล้วผมจะมาหาที่ที่เยี่ยวเนี่ยปวดเยี่ยวแล้วเนี่ย หน้าศาลากลางเก่าติดใกล้ๆที่ดินเนี่ยมาพักผ่อนก็ได้คนจังหวัดพิจิตรนะมาพักผ่อนก็ได้จังหวัดอื่นก็มาได้ถ้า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 จะมาผู้รับเหมาวันนี้ออกไปอยู่ข้างนอกพื้นที่นอกพื้นที่มารับงานจริงมารับงานจริงเนี่ยสามารถเดินเล่นได้เนี่ยเดินเนี่ยเดินไปนี่ได้เนี่ยใครใครจะเดินเดินบนเนี่ยบนปูนเนี่ย เดินไปก็ระวังขาแข้งหักนะมันร่วงอ่ะเดินเดินผิดพลาดอาจจะร่วงได้ เนี่ยไอ้เส้นสายสายสลิงเนี่ยสายสลิงที่เห็นข้างบนเนี่ยเออเออเห็นไหมน่ะ เนี่ย เป็นสายเอสลิงไปข้ามไปฝั่งนู้นไอ้ตรงเนี้ยเป็นที่ปล่อยเรือปล่อยเรือเนี่ยเป็นที่ปล่อยเรือ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่ปล่อยเรืออะไรเนี่ยปล่อยเรือเรือแข่งเรือแข่งอ่ะเออ ปล่อยเรือแข่ง รีวิวรีวิวมันรีวิวเนี่ยรถตรงรถตู้ที่รับนักเรียนเนี่ยเขาก็จะมา จอดที่นี่มาพักผ่อนกันที่นี่มานอนกันแต่เพราะว่า แถวนี้มันร่มเย็นจริงแถวนี้ร่มเย็น เล่นหมากรุกหมากรุกเล่นอะไรกันเล่นหมากรุกหมากฮอตบ้างอะไรบ้าง เออ ก็ มาพักผ่อนหย่อนใจก็ได้ที่นี่ผู้รับเหมาขนาดนี้ผู้รับเหมาขนาดนี้วันนี้ไม่มาเอ้ยวันนี้ไม่ไปวันนี้ไม่ได้ไปไอ้ ออกออกรับเหมานะวันนี้มาหางานหางานมาหางานทำข้างนอก มาเหมางานข้างนอกทำมาเหมางานข้างนอกทำเนี่ยอันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย ไม่รู้จักไม่รู้จักเรียนน้อยไปหน่อยเรียนน้อยไปหน่อย <laughs> เห็นไหมมันร่มเย็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันร่มเย็นเอา เอาเสื่อมา ปูปิกนิกปิกนิกก็ได้นะปิกนิกปิกนิกก็ได้เนี่ยปิกนิกก็ได้เนี่ย นี่มาปิกนิกกันได้มากับฟงกับแฟนมากับเมียน้อยเมียกับผัวน้อยเหมือนกันแล้วแต่ใครจะพามาเขาว่ากันไปเออเออไม่ไม่ไม่มากเอาเสื่อมาปูเล่นได้มาปูเนี่ยปิกนิกปิกนิกกินข้าวกินข้าวกับครอบครัวเนี่ยทำได้หมดทุกอย่างเป็นสวนสาธารณะเป็นใครจะมาก็ได้แล้วแต่เรา ผมมานอนที่นี่ประจำงานไม่ค่อยทำหรอก งานไม่ค่อยทำรายได้ก็ติดลบตายตายตายแย่เลยเซ็นเข้าไปเยอะเล่าเร็วตายแย่แย่แย่อย่างนี้แย่ผู้รับเหมาระดับหมู่บ้านผู้รับผู้รับผู้รับเหมาระดับหมู่บ้านนะขนาดนี้ขนาดนี้นี่ทางเดินก็ดีเห็นไหมนี่ นี่เป็นไง ทางเดินก็ดีสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงมากันได้มาง่ายสวนสาธารณะพระพิจิตรพระพิจิตรติดวัดท่าหลวงตรงข้ามเอ่อ ตรงข้ามอ่าอ่า ศาลากลางเก่าศาลากลางเก่าวันนี้เป็นศูนย์วัฒนธรรมเรียบร้อยแล้วโอเคมากันได้มาได้ผู้รับเหมาขนาดนี้นะ ออกนอกหมู่บ้านออกนอกหมู่บ้านแบบนี้นะโอเคโอเคโอเค